สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการ The Shock Gamer ที วี เช่นเดิมนะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Resident Evil สาม part ที่หกกันแล้วครับ หก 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 ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ในเรื่องสั้นๆของคาร์ลอสเองที่จะต้องไปเอา ยาเซรุ่มป้องกันเชื้อไวรัส ยาต้านไวรัส ยากำจัดไวรัส เออนั่นแหละนะ เอามาให้จิววาเลนไทน์เองที่ part ที่แล้วได้สู้กับเนมิซิส ไปอย่าง ไม่มองมันหรอกไปอย่าง มืออีกข้างถือปืนมืออีกข้างนึงจับแผลนะครับ โอเค เป็นการต่อสู้แบบลำบากลำบนมาก เพราะว่าติดเชื้อไวรัสนั่นเอง ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ซอมบี้แม่งเยอะ เอ้ย อืม อะไร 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 อ้าว ไอ้เหี้ย กูจะวิ่งไป อืม ยิงซ้ำมันไส้ โอเค โอเค กูไม่เอาละ กะว่าจะวิ่งหนีเสร็จโดนแม่งกัดอีกเนาะ โอ้ย ทั้งร้อนทั้ง ร้อนอย่างเดียวแหละ ไม่มีอะไร โอ้ย เป็นยังไงตอนนี้ เรามีอาวุธค่อนข้างที่จะน้อยเหมือนกันครับ ในคาร์ลอสเนี่ย คาร์ลอสเนี่ยอาวุธจะพกมาน้อย คือ ทางนี้ไปได้ทางเดียวนะ ที่เหลือนี่พังชิบหายหมดแล้วเจอเฮลิคอปเตอร์ตกใส่ คาร์ลอสต้องไปโรงพยาบาลนะครับ ไปโรงพยาบาลไปหาหมอ ไม่ใช่ไปหาหมอ ไปเอา ยาป้องกันไวรัสนั่นแหละ ไมค์ผมอาจจะช็อตบ้างนะ ก็ขออภัยด้วยกัน เพราะว่าผมเปิดพัดลมแรงไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้หน้าหน้าร้อนก็ทำใจเลยนะ แต่ว่าคงไม่ได้ยินหรอกนะ ไมค์ช็อตอะ นี่กูเปิดเบอร์อะไรวะเนี่ยไอสัตว์ได้เบอร์ เบอร์สามเลยอะ โอเค อ่ะสักเบอร์หนึ่งก็เย็นชิบหายละ เฮ้ย อื้อหือ แม่งเอ้ย แทงกูอีกไอสัตว์ โอเค โอเค ข้าจะมีบังอาจ เออ พอชัวร์ คุณจะคิดว่าปริศนาของจิวนี่มันยากนะ เจอของคาร์ลอสไปนี่ชิบหายแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เอง part นี้จะเล่นจะเล่นเนื้อเรื่องของคาร์ลอสจบแล้วก็ตัด part เลยนะ คือเล่นแค่นี้แหละ เพราะไงเนื้อเรื่องของคาร์ลอสนี่ก็กินไปสิบนาทีแล้วล่ะ สิบกว่านาที ไอเชี่ยไม้ช็อต ไม่ใช่ไม้ช็อตดิไม้โดนพัดลมเป่าก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเค ไอ้สัส ภาคนี้มันจะมีการฟุกหลายๆรอบนะ คือแบบจิวต้องการเชื้อไวรัสที่ไหนเนี่ย ตรงนั้นต้องมีโรงพยาบาลใกล้ๆตลอดเลยอะ แบบ Resident จะมีความบังเอิญตรงนี้แหละ โอเค ตรงนี้ให้แม่ง ตรงนี้มีซอมบี้ราษฎรกับหมอนะครับ โอเค พามพามเข้าไปในนี้ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งนะลูกเอ้ย โอ้ยขาเราบอกอีอะไรวะเนี่ยไม่มีใครเหลือเลย ดูท่าหมอตายแม่งอย่าง <laughs> โอ้โหอย่างกับสบายใจ เฮ้ย ชิบหายแล้ว Hunter นะครับ โอ้โห มันชื่อ Hunter นะครับ ทุกคนก็เคยเห็นแม่งแล้วในภาคที่ ภาคแรกมันก็โผล่แล้วนะ Hunter แต่ว่าภาคสองนี่ไม่มี เสือข้ามมาโผล่ภาคสามซะงั้น คือ Hunter เนี่ยเป็นเกิดมาจากการทดลองจาก G ไวรัสนะ G ไวรัสที่เอามาฉีดใส่พวกหมาแมวหมูหมากาไก่อะไรเนี่ย ได้ ได้รับเชื้อก็เป็นอย่างนี้หมดละ ไม่รู้ว่าใช่นะป่ะนะ มันเกิดมาจากนี่เป็นไวรัสเชื้อไวรัส G ก็แหละเออ เก็บเก็บเก็บรีบเก็บไปเชี่ย เบื่อจังเลยสถานการณ์ไมค์ช็อตเนี่ยกูนี่กดดันเหลือเกิน ดูดิ หมอแม่งไม่พกปืนเว้ย โอเคปุ๊บกลับหลังอย่างรวดเร็วครับไป เข้าห้องนี้เลยครับ ห้องนี้ไอ้เชี่ยปิดพัดลมทิ้งแม่งเลยอะ ก้มลงนิดนึงไม่ได้ขยับตัวนิดนึงแม่งลวนลามแม่งช็อต โอเคตรงนี้ save ไปเลยครับ ผมจะตามทันแล้วนะ ผมจะตามไป save ที่ผมเล่นมาล่วงหน้าเนี่ย อยู่ที่นี่แล้วล่ะ Hospital Hospital save ครั้งที่สิบ ยี่สิบห้า โอ้โห แสดงว่าครั้งนี้เรา เรา save ไปใหญ่กว่าครั้งที่ผมลองเล่นนี่หว่า โอ้ แสดงว่าสุดยอด สุดยอดแค่สี่ save เองไม่ได้ แค่ save น้อยกว่าไปแค่ save น้อยกว่าแค่ประมาณสี่ครั้งเอง สี่หรือสามวะ ในสี่แหละ โอเค ตรงนี้มี มีกระสุนพก จะเอามาทำติ่งอะไรวะ หมอที่นี่พกกระสุนปืนมาทำเหี้ยอะไรไม่พกปืน โอเค เก็บมาเป็นเทปอัดเสียง แล้วก็แผนที่ Hospital โอเค โอเค กูไม่ดูหรอก แผนที่อย่าอย่าอย่าพึ่งอะไรมากนะ เพราะว่าผมเคยเล่นมาก่อนแล้ว สำหรับคนที่เคยเล่นนะ แผนที่นี่ไม่ต้องเปิดหรอก นานๆทีจะเปิดทีนึง โอเค อันนี้ อีกแล้ว ต้องตรงจุดอีกแล้ว อะไรอะไรต้องตรงนะครับ เป็นอะไร เป็นหาอะไรที่ เป็นอะไรที่เบื่อ เอาไอ้เชี่ยไม่ ไม่ ไม่ ไม่เปิดอีกแล้วใช่ไหม มึงจะไม่เปิดให้กูฟังใช่ไหม โอ้ยไงไอ้สัส มันนี้เปิดไม่ได้ มัน มันเป็นระบบเปิด เปิดลิฟต์โดยใช้เสียงนะครับ ไป ไม่รู้มันพูดอะไรนะ ขอส้มตำราดข้าวเหนียว ราดข้าวเหนียวเพิ่ม มันเลยเปิดให้ไม่รู้ใช่เปล่า โอเคนะ ผมขอปิดพัดลมก่อน มันไส้ โอเค เรียบร้อย เป็นหนึ่งนะ โอเค มา มากันต่อเลยครับ สะดวกก็แล้วคราวนี้กู แต่ร้อนหน่อย โอเค มี มีอยู่สองชั้นที่ไปได้แล้ว คือชั้นอะไรวะ ชั้น เอฟ สี่ กับ บี สาม เราไป เอฟ สี่ ไอ้ สี่ เอฟ ดี เอฟ สี่ มัน ปุ่มในแป้นพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย เอฟ สี่ นี่อยู่ชั้นบนนะครับ ต้องไป โอเค ตรงนี้ไม่มีซอมบี้ใช่ปะอ๋อไม่มี ปลอดภัยหายห่วงครับ เออ ตรงนี้นี่ไม่ต้องเข้านะครับอุ้ยเชี่ยตัวเหี้ยแล้วนะอื้อหือไอสัตว์หนอนไอ้เหี้ยไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งอืมอืมอืมไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเกาะไข่กูแล้วคาร์ลอสบอกชิบโหแม่งดูดจนเลือดเต็ม อืมไอ้เหี้ยนี่ก็อึดทนนานพ่อมันเป็น อืมไอ้เหี้ยตาย โอเค โอ้ย ตรงนี้ จะมีรหัสจากหมอนะครับสามสองสามสองห้านะครับ โอเคจำไว้นะสามสองห้าสามสองห้าสามสองห้านะครับเป็นหนึ่งโอเค ยุ่งยากนิดนึงคือไป เปิดปิดทีวีไม่ใช่เปิดปิดทีวีไปเปลี่ยนช่องทีวีนะคือตอนนี้อีกตาหนึ่งตาซ้ายนี่ดูเกมตาขวาดูจอโทรทัศน์ไม่ใช่นะอันนั้นพิเศษเกินไปละ โอเคเข้ามาในนี้ได้เลยแล้ว ประตูนั้นยังเข้าไม่ได้นะมันล็อก เออ อ่า มึงฆ่าเพื่อนเราทำไมเนี่ย นิโคลาย มันกำลังฆ่าเพื่อนเรานะคือมันไม่ใช่ทหารของอัมเบร่าที่แท้จริงหรอก มันคือศัตรูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
I'm one of the supervisors.
เพื่อนตัวเองไม่ยังฆ่า
All you
สงสัยแม่งใส่แว่นด้วยเพื่อนเรา เฮ้ยมันจะยิงหากูกับพ่อวะอ้าวเฮียยังไม่ตายเหรอ หน้าตาวันนี้โอ้โห แม่งหยิบไอติมออกมา เฮ้ยแม่งกระโดดแม่งกระโดดหน้าต่างครับเรียบร้อย ไปดูศพไอ้นั่นดิเป็นไรไหม พี่แว่นเราโอ้โหแม่งยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ระเบิดตัวเองเนี่ยนะไอสัตว์ระเบิดตัวเองเสือกไม่เป็นไรตัวเองยัง นั่งตายอย่างสบายใจเฉิบ โอ้โห โอเคตรงนี้มีรูปภาพนะครับกับกุญแจ โอเค นี่เป็นภาพอีกภาพครับดูดีหน้าตามันเหมือนจาพนมเลยท่านผู้ชมคาร์ลอสเนี่ย สงสัยอาจจะเป็นพี่น้อง ร่วมท้องเดียวกับจาพนมแน่เลยคาร์ลอสเรา แต่พี่ชายไปตามหาช้างครับถุย มาประตูนี้นะที่เราต้องเอามาไข ไขเรียบร้อยไป ตรงนี้มีซอมบี้หรือเปล่าวะไม่มีนะ เราต้องเข็นไปตรงไหนวะเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวขอดูมุมก่อนนะ อ๋อเราต้องเข็นให้มันติด ติดผนังก็คือห้องอีกห้องนึงห้องเนี้ยห้องฝั่งเนี้ยมันไอ เขาเรียกว่าอะไรวะไอไอตู้เหล็กเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ป่ะมันจะวางตรงนี้ตรงมุมนี้เราก็ต้องวางตรงข้ามกับมันนะครับน่าจะใช่นะครับตามทฤษฎีของผมมันต้องไม่ผิดครับ มันต้องอาจจะวางตรงข้ามก็ได้ ภาคนี้นี่มันเขียนยากกว่าท่านผู้ชม โอเคนะให้ถูกนะถ้าเขียนผิดไม่เป็นไรนะเข้าประตูเข้ามาอีกรอบหนึ่งมันก็จะกลับมาเป็นสภาพเดิมให้เรามาเขียนใหม่นะคือเป็นระบบบั๊กที่สุดยอดโดนใจไว Resident เลยโดนใจเรามากเลยโอเคนะตรงนี้น่าใช่นะทฤษฎีน่าจะถูกแล้วก็ไม่ผิดล่ะ ใช่ปะ โอเคถูกด้วยครับ สามสองห้าป่ะวะ น่าใช่นะครับ สามสองห้า ให้ถูกนะลูกเอ้ย โอเคเรียบร้อยครับ อื้อหือ เปิดมาแม่งมีไอเย็นออกมา อะไรวะเนี่ยที่ฉีดตูดไปเนี่ยตอนท้องผูก <laughs> เหมือนนะเว้ยท่านผู้ชม อ๋อโอเค เมื่อกี้ตัดมาตรงนี้เลยก็เพราะว่าไม่อยากจะให้เสียเวลากับการไปเอาวัคซีนเนี่ย ไปเอาไปไปเอาวัคซีนที่ชั้น ชั้น สี่ เอฟ นะ คือว่ามันต้องใช้เวลา คือปริศนาเนี่ยยากเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องโอ้ยากมากเลยมั้งในภาคสามเนี่ย สำหรับผมนะนะ ก็มันยากแล้วก็ใช้เวลานานเหมือนกัน แล้วก็เจอ hunter อีกก็ช่างแม่งนะครับ ก็ทำการหยิบมาให้เลย ไปเอามาให้เลยจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาดูผมเครียด ดูผมเสียเวลากับการใช้เวลาทุ่มเททั้งหมดนะให้กับปริศนาเฮียนี่ไง โอเค ทำการออกมาจากที่นี่เลยครับ Hospital โอเค ผมบอกนะฮะ จบจากคาร์ลอสนี่คือจบ part หนึ่งเลย เพราะว่าแบ่ง part แม่งเลย เฮ้ย ระเบิด นี่เป็นระเบิดของไอ้มิคลายนะครับ ไม่ใช่ โอ้โห ระเบิดแม่งตั้งแค่ สิบเจ็ด วิเองเหรอ ไม่ใช่นิโคลาย เออ นิโคลายถูกแล้ว โอเค ตอนนี้ไอ้เข้า cutscene นะ ฉากที่คาร์ลอสเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เห็นหน้าคาร์ลอสแบบสมจริงใน cutscene ในภาคสามนะ นี่ครั้งแรกเลย อื้อ อู้ โอ้ย โอ้ย คาร์ลอสบอกกูเหนื่อย โอเค ทำการเอาวัคซีนนี้ไปหาจิวนะครับ ฝนตกนะข้างนอก ประตูแม่งเปิดโคตรช้าเลย มา เอ้ย แม่งตามไม่เลิกจริงครับ เนมิซิสเนี่ย เสียงอะไรวะ อ๋อ มานั่งแดกอะไรกันเนี่ย พวกสาวๆ เหมือนภาคนี้จะเห็นศพของทหารของอัมเบร่าเยอะกว่าชาวบ้านนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร โอเค ไม่ได้แดกหรอกครับ ไอ้พวกแมงมุมสังขยา คือมันโจมตีช้าแล้วก็สามารถหลบมันได้ง่ายครับ แมงมุมกากๆ โหแม่งตามมาเว้ย โอเคนะครับ รีบเข้าไป save แล้วก็รีบตัด part ก่อนเลยกัน ในเรื่องคาร์ลอสนี่สั้นนะครับ แต่ว่าใช้เวลาตอนนี้ก็สิบนาทีแล้ว อืม โอเค เละหมดแล้วนะข้างๆ เฮ้ย อะไรกำลังจ่อกำแพงอยู่ นั่นไง เฮ้ย อือหือ โผล่มาแบบแบบแบบเลยนะมึง นี่คือเนมิซิสร่างใหม่ฮะ ที่เจอที่มันลงไปแช่ตายในกองไฟเองครับ คือร่างนี้นี่ มีความสามารถคือมีแส้นะ แต่ว่าแม่งไม่มีอะไรดีเลย สำหรับผมนะ คือมันแค่ใช้แส้แล้วก็จับเราเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา แต่ว่าการโจมตีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะ โอเค ไม่ตามมาเว้ย ไปเร็ว โอ้โห ไม่ตามเนี่ย ไม่ตาม ไม่ตามแม่งไม่ได้ คือร่างนี้ลืมบอกไปมันจะตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะ วิ่งเร็วมากเลย โอเค เดี๋ยวตัด part ตรงนี้นะครับ เอา เอาเซรุ่มมาให้ เอา มันไม่ใช่เซรุ่ม มันเรียกว่าอะไร วัคซีนดิ เออ โอเคนะ ทำการยัดเข้าปากให้จิวกินไป หนูจิวเราก็ตื่นแล้วเรียบร้อยครับ ตื่นจากการติดเชื้อเรียบร้อย
Are you okay?
Yes. Barely. What's going on?
No way! That monster just doesn't give up!
What? I thought we killed that thing!
No, it's been waiting for
โอเคครับ เมื่อกี้ที่ตัดระหว่างที่จิวกับคาร์ลอสได้คุยกันก็ คาร์ลอสได้บอกว่าเขาได้เจอเนมิซิสนะครับ อีกร่างหนึ่งจิวก็นึกว่าตัวเองเนี่ยฆ่าไปแล้วครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คาร์ลอสนี่ก็บอกว่านิโคลายเนี่ยทรยศนะครับ ก็เท่าที่ฟังได้นะ แล้วก็แปลได้ ก็น่าจะใช่ครับ คงจะแปลไม่ผิด โอเคครับ ก็ขอหยุดพักนะเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ในแค่ part ที่หกแค่ไม่กี่ ไม่กี่นาทีไม่ถึงยี่สิบนาทีอะ โอเคครับ ก็เจอกัน part หน้า โอเค ชอบกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ โอเค